สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนยก็จะมารีวิวเป็นที่ทำหน้าที่หนึ่งที่ขึ้นชื่อมากๆ ตั้งแต่สมัยคุณแม่มาเลย คืออันเนี้ยต้องบอกเลยว่าจ้างมา แต่ว่าเหตุผลที่รับก็คือแม่บอกว่าที่เนี่ยดังมาตั้งแต่รุ่นแม่แล้ว แล้วก็ดังในแง่ที่ว่าขายดีมากๆในผลิตภัณฑ์ของเรื่องสิวฝ้า แล้วก็มีแบบตั้งแต่แบบว่าทำหน้าในระดับที่แบบเลเวลอ่อนๆ ค่อยๆรักษาจนถึงแบบว่ารุนแรงแบบรักษาทีเดียวหาย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าที่ไหนค่ะ
นี่ก็จะเป็นด้านหน้าของร้าน ChanSawang คลินิกสาขาหัวไทรนครศรีธรรมราชนะคะ ตามเนยเข้ามากันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เนยก็มาถึงที่ ChanSawang แล้วนะคะ สาขาหัวไทรค่ะ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าเนยจะมาทำอะไรที่นี่นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ
ค่ะก่อนจะเริ่มทำกันนะคะเนยขอตระเวนดูรอบๆร้านก่อนค่ะก็จะเห็นได้ว่ามีผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายเลยนะคะที่เกี่ยวกับการบำรุงผิวหน้าค่ะนอกจากนี้นะคะคอร์สการบำรุงหน้าก็ไม่ได้แพงอะไรเลยเริ่มต้นแค่หลักสิบเท่านั้นโอ้โหประหลาดใจมากๆเลยค่ะใครว่าของดีจะต้องแพงเสมอไปไม่จริงเลยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็แบบได้รับการแนะนำมาว่าแบบคลินิก ChanSawang เนี่ยเป็นที่ที่แบบว่าดูแลเรื่องปัญหาเรื่องผิวหน้าโดยเฉพาะค่ะเลยอยากมาถามว่าเนยมีปัญหาผิวหน้าอะไรที่แบบควรจะได้รับการแนะนำบ้างไหมคะ
อืมคือจากที่ดูเบื้องต้นเลยคุณเนยเหมือนจะมีผดๆตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีรอยเหมือนอ่าจุดด่างดำนิดหน่อยประมาณตรงนี้แล้วก็เหมือนกับหน้าค่อนข้างจะเบื้องต้นก็คืออาจจะใช้ตัวผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวหน้าแห้งก่อน
ค่ะ ค่ะ เลยมันนิดนึง อืมค่ะ
เพราะว่าการรักษาเนี่ยเบื้องต้นคือต้องทำให้ผิวเนี่ยไม่มันค่ะ
อ่าค่ะไหนมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนแนะนำไหมคะ
คือถ้ารักษาแบบเร็วที่สุดนะคะก็จะเป็นแบบการผลัดเซลล์ซึ่งอาการก็จะมีอาการเห่อบวมแดง
มีอาการเห่อบวมแดงด้วยแล้วเนยจะทำยังไงดีเหรอคะเนี่ย
สองตัวนี้จะลดความมันกำจัดสิวเซียนค่ะแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนนุ่มขึ้นค่ะแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น Expert Peel นะคะตัวนี้จะรักษา
อืมหลังจากฟังมานะคะจริงๆก็ไม่ได้มีแต่การรักษาแบบรุนแรงที่เห่อบวมแดงอย่างเดียวนะคะมีการรักษาที่เริ่มต้นจากการแบบผลัดเซลล์ผิวเบาๆไม่แรงมากด้วยค่ะวันนี้เนยว่าเนยจะลองเริ่มจากการใช้คอร์สเบาๆรักษาหน้าเนยก่อนค่ะหลังจากได้ฟังพี่เขาอธิบายถึงสรรพคุณและประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วนะคะเนยบอกเลยว่าเนยรู้สึกมั่นใจขึ้นเลยค่ะว่าหน้าของเนยจะต้องดีขึ้นแน่ๆเลยค่ะเดี๋ยวคอยดูกันนะคะว่าวันนี้เนยจะทำอะไรกับหน้าของเนยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำหน้านะคะ ตามมาดูกันนะคะ โดยคอร์สที่เนยเลือกทำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคอร์สเกี่ยวกับการผลัดเซลล์ผิวของหน้าค่ะ ซึ่งก็ไม่ต้องกลัวเรื่องอาการเห่อบวมแดงใดๆนะคะ เพราะว่าคอร์สนี้จะเริ่มต้นจากการที่ค่อยๆทำ ค่อยๆบำรุงอย่างล้ำลึกขึ้นในแต่ละ step ค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าหลังจากทำคอร์สนี้เสร็จสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะคะ เนยก็ทำเจลาตินิกเสร็จแล้วนะคะ บอกเลยว่าพี่เก๋นี่มือเบามาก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 คอร์สเมื่อกี้มีดียังไงนะคะพี่เก๋
เมื่อกี้เป็นการผลัดเซลล์แบบไม่มีอาการนะคะ เจลาตินิกคือไม่เห่อไม่บวมไม่แดงค่ะ ลอกเบามากๆ ใช้ชีวิตได้ปกติ แล้วก็แต่งหน้าได้เหมือนเดิมเลยค่ะคุณเนย
ค่ะ นั่นแหละเนยก็สามารถไปทำงานต่อได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ บอกเลยว่าแนะนำเลยค่ะ ChanSawang สาขาหัวไทรนครศรีธรรมราชนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาสามารถมาได้นะคะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมค่ะ เนยมี gift voucher แจกด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด follow เอาไว้ให้ดีนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นรูป before ที่เนยถ่ายคู่กับพี่ที่ ChanSawang นะคะ เห็นไหมคะ หน้าก็จะมีจุดหมองคล้ำหน่อยๆนะคะ ส่วนรูป after ตามไปดูกันได้เลยค่ะ ไงล่ะ หน้าใสขึ้นเยอะเลย เห็นไหม